คณะอนุกรรมการพิจารณาจัดการสนับสนุนสมาคมกีฬาจากหน่วยงานรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชน คุณปรีชารามิน รองผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวย คุณธีรรักษ์แสงสนิท ประธานกรรมการธนาคาร คุณบัณฑิต สะเพียรชัย ประธานกรรมการบริหาร คณะกรรมการธนาคาร ท่านผู้บริหาร ในนามของธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย หรือ EXIM Bank ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่พิธีมอบเงินสนับสนุนโครงการ 1 กีฬา 1 รัฐวิสาหกิจ แก่สมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธแห่งประเทศไทย และสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแห่งประเทศไทยค่ะ การมอบเงินสนับสนุนโครงการ 1 กีฬา 1 รัฐวิสาหกิจในครั้งนี้ ถือเป็นอีกก้าวสำคัญในการสร้างบทบาทใหม่แก่ EXIM Bank ผ่านการส่งเสริมและพัฒนาด้านกีฬา ซึ่งถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของประเทศไทย ให้ไปสู่ระดับนานาชาติ โดยสอดคล้องตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อประชาชนชาวไทย และประเทศชาติ ในด้านการพัฒนาด้านกีฬา เพื่อให้เกิดความยั่งยืน และในวันนี้นะคะ EXIM Bank นะคะจะร่วมสนับสนุนงบประมาณดังกล่าว ให้แก่ทั้งสองสมาคม ในระยะเวลาติดต่อกัน 4 ปี เป็นจำนวนวงเงินรวมทั้งสิ้น 32 ล้านบาทค่ะ และในโอกาสนี้นะคะดิฉันขอเรียนเชิญกรรมการผู้จัดการธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย ดร.รักษ์วรกิจโภคาทรกล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการ 1 กีฬา 1 รัฐวิสาหกิจในครั้งนี้เรียนเชิญท่านบนเวทีค่ะ
โครงการ 1 กีฬา 1 รัฐวิสาหกิจ มีเป้าหมายสำคัญในการส่งเสริมพัฒนากีฬาระดับชาติ โดยมีการให้รัฐวิสาหกิจเข้ามามีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนกีฬาแต่ละประเภทอย่างเป็นระบบและยั่งยืน การพัฒนาทักษะของนักกีฬาเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของโครงการนี้ โดยรัฐวิสาหกิจจะมีส่วนช่วยให้นักกีฬาได้มีโอกาสฝึกฝนและพัฒนาฝีมือได้อย่างเต็มที่ การที่แต่ละรัฐวิสาหกิจรับผิดชอบกีฬาประเภทใดประเภทหนึ่ง จะทำให้การสนับสนุนมีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมทั้งมีการจัดสรรทรัพยากรได้อย่างเพียงพอ การสนับสนุนครั้งนี้ยังสอดคล้องกับภารกิจหลักของ EXIM Bank ในการสนับสนุนโครงการตามนโยบายของรัฐบาล โดยเฉพาะในเรื่องการได้มาซึ่งเงินตราต่างประเทศ จากการจัดการแข่งขันกีฬาระดับโลก ในขณะเดียวกัน การเห็นนักกีฬาประสบความสำเร็จ ยังเป็นแรงบันดาลใจให้เยาวชนและประชาชนทั่วไปหันมาสนใจกีฬาและเห็นความสำคัญของการออกกำลังกายด้วย นอกจากนี้ Exim ยังเห็นว่าการพัฒนากีฬาสามารถสร้างอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนักกีฬาได้เพิ่มขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโค้ชผู้ฝึกสอน ผู้จัดการทีม และตำแหน่งงานอื่นๆในวงการกีฬา ทั้งยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นจากการจัดกิจกรรมกีฬาและการแข่งขันระดับนานาชาติ ยังสามารถดึงดูดผู้ชมและนักท่องเที่ยว ซึ่งนำไปสู่การสร้างรายได้ให้กับธุรกิจท้องถิ่น เช่นโรงแรม ร้านอาหาร และการขนส่ง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการหนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติ ทั้งในด้านการพัฒนาการกีฬา การส่งเสริมสุขภาพ การเสริมสร้างเศรษฐกิจ การสร้างชื่อเสียง การเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชน ซึ่งทั้งหมดนี้จะนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนครับ
ทาง EXIM Bank ได้ให้ความกรุณาภายใต้โครงการหนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจครับดูแลเข้ามาดูแล2สมาคมเป็นเวลา4ปี นั่นก็คือสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแล้วก็สมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธ์แห่งประเทศไทยทั้งสองอันคือแห่งประเทศไทย ครับ เราก็บอกว่ากีฬาต้านยาเสพติดนะฮะท่านคนไปเล่นกีฬาแล้ว ก็เด็กเยาวชนยุวชนประชาชนไปเล่นกีฬาก็จะห่างไกลยาเสพติดอันนี้ก็เป็นความจริงครับแต่ถ้าจะไปให้ลึกกว่านั้นคือต้องเรียนว่าคือกีฬามันมากกว่านั้น มันทั้งสร้างความสามัคคี อย่างบางทีคนชอบพูดให้ผมฟังว่าเวลาเชียร์กีฬาแล้วไม่มีแบ่งสีนะฮะ จะเหลืองจะแดงจะไม่รู้สีอะไรพอเชียร์กีฬาเราก็เชียร์ด้วยกันแหละนะฮะให้คนไทยได้เหรียญ ครับกีฬาสร้างวินัย นะฮะเราก็รู้ว่าบางทีเยาวชนเราก็ไม่ค่อยมีวินัยถ้าไม่ได้หันมาเล่นกีฬาก็จะเป็น คนที่มีวินัยครับกีฬาสร้างทีมเวิร์กครับและทำงานเป็นทีม บริหารองค์กรทุกท่านก็รู้ว่าทำงานมันต้องเป็นทีมไม่ใช่ต่างคนต่างทำ นะครับ กีฬาสอนให้รู้จักรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย ครับไม่ใช่ว่าโกรธกันเนี่ยฮะประเทศชาติก็มีแบ่งพรรคแบ่งพวกโกรธกันแบ่งพวกกันก็ต้องรู้จักให้อภัยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับบางที มันมากไปกว่าง่ายๆว่าต้านยาเสพติด นอกจากนั้นแล้ว เวลาความสุขที่ได้มาจาก ผลงานต่างๆนะครับ ล่าสุดก็เป็นที่ทราบกันนะครับโอลิมปิกก็มีเหรียญกลับมาทองบ้างเงินบ้างครับทองแดงบ้างท่านก็เห็นแล้วแล้วทุกท่านก็คงมีความรู้สึกเดียวกันว่ามันเป็นความสุข มากน้อยต่างกันแต่เชื่อว่าทุกคนมีความสุขจากผลงานของกีฬาของเราแล้วก็แน่นอนไม่ต้องพูดถึงว่าความภาคภูมิใจที่ได้มาเวลาเราได้ยินเสียงเพลงผมเอง ไปดูกีฬาทุกครั้งเวลาได้ยินเสียงเพลงชาติเวลาเห็นธงไตรรงค์ขึ้นเสา เป็นธงแรกนะสูงสุดก็ ขนลุกทุกครั้งนะครับว่ารู้สึกปลื้ม เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ได้มาจากกีฬาซึ่งเป็นที่มาของทางรัฐบาลที่ ผลักดันโครงการหนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจ ซึ่งผมและทีมงานก็ช่วยกันขับเคลื่อน มาถึงวันนี้ก็ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านให้ความกรุณา ผมเชื่อว่าทางสมาคมที่ท่านรับไปดูแลนะครับ สมาคมหนึ่งอยู่ในโอลิมปิกนะครับเป็นกีฬาในโอลิมปิกซึ่งก็มีน้องอายุ 12 เนี่ยเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้นะครับคืออยู่ในโอลิมปิกแล้วผมมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า วันข้างหน้าจะมีเหรียญกลับมานะครับถ้าดูตัวอย่างเทควันโด โครงการนี้ทำกันมา 17-18 ปีแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยรัฐบาลไทยรักไทยนะครับแล้วก็พอหลังจากเกิดการปฏิวัติ ก็หลายๆรัฐวิสาหกิจก็เลิกไปแต่ว่าทบส.แต่ทบสไม่ได้เลิกเขาก็ยังช่วยดูแลต่อจากวันนั้นที่เราไม่มี เหรียญซีเกมยังต้องลุ้นว่าจะมีหรือเปล่าจนวันนี้มีเป็นเจ้าซีเกมแล้วเป็นเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเนี่ยมันก็ใช้เวลา10 กว่าปี นะครับสำหรับทางกีฬาเอ็กซ์ตรีมผมก็มั่นใจว่าวันข้างหน้าจะต้องนำเหรียญทองมาฝาก พี่น้องชาวไทยและ ชาว EXIM Bank ทุกท่านให้ได้ปลื้มใจนะครับสำหรับสมาคมกีฬารณยุทธ์ไม่ได้มีอยู่ในโอลิมปิกแต่อยู่ในซีเกมนะครับแล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีแชมป์โลกหลายๆคนแชมป์สารพัดแชมป์แชมป์เอเชียแชมป์โลกอะไรที่ เล่นยิงปืนเล่นกีฬายิงปืนรณยุทธ์ซึ่งก็สร้างผลงานมากมายแล้วก็ทำให้ คนไทยได้มีชื่อเสียงไปถึงต่างชาติไปถึงต่างประเทศและก็มีนักกีฬาต่างประเทศเข้ามาแข่งในเมืองไทยเยอะมากเพราะฉะนั้นท่านก็รับไปดูแลสองสมาคมนี้ก็ขอกราบ ครับแล้วก็ โครงการนี้ก็ทำกัน10 ปีแล้วก็หวังว่าผลงานจะดีพอแล้วท่านก็จะได้ดูแลสองสมาคมนี้ต่อๆไปจนกระทั่งไปคว้าเหรียญโอลิมปิกมาได้ในอาจจะ10 ปีข้างหน้าก็ที่ LA นะครับ ก็น่าจะมีผลงานกลับมาได้
โครงการหนึ่งรัฐวิสาหกิจนะคะ
ครับก็สำหรับโครงการหนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจของทางรัฐบาลนะครับก็วันนี้ ตามที่เห็นนะฮะเซ็นกันไปอีก2สมาคมกีฬาคือสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมแล้วก็สมาคมกีฬายิงปืนรณยุทธ์นะครับจากทางธนาคาร Exim นะก็ต้องขอขอบคุณทางธนาคารที่ให้ความกรุณา ทั้งสองสมาคมนี้ เป็นเวลา4 ปีนะครับตามโครงการแล้วก็แน่นอนถ้าผลงานดีการทำงานร่วมกันดีผมก็มั่นใจว่าทางธนาคารก็จะดูแลต่อไปนะครับสำหรับของสองสมาคมนี้นะครับหนึ่งสมาคมอยู่ในโอลิมปิกอีกหนึ่งสมาคมไม่ได้อยู่สมาคมที่อยู่ในโอลิมปิกที่เป็นกีฬาที่อยู่ในโอลิมปิกก็คือสมาคมกีฬาเอ็กซ์ตรีมซึ่งเราก็ได้เห็นแล้วว่าวันนี้เรามีนักกีฬาครั้งล่าสุดเนี่ยไป1 คนนะครับอายุเพียง12 ขวบเองนะฮะ ยังเป็นเด็กหญิงอยู่เลยนะครับแล้วก็ไปแล้วก็ผลงานก็ดีนะฮะแน่นอนไม่ได้มีเหรียญกลับมาแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นคือการได้ไปโอลิมปิกเนี่ยผ่านการคัดตัวก็เรียกว่าเก่งมากแล้วและโดยเฉพาะเด็กอายุ12นะครับเพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าในภายภาคหน้า เราจะมีเหรียญจากโอลิมปิกนะครับจะเป็น LA ก็ดีหรือหลังจากนั้นจะเป็นที่ออสเตรเลียก็ดีที่จะได้เหรียญกลับมาสร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องคนไทยนะครับโดยการดูแลของธนาคารเอ็กซิม สำหรับกีฬายิงปืนรณยุทธ์นะฮะไม่ได้อยู่ในโอลิมปิกแต่ก็เพิ่งได้รับการบรรจุเข้าอยู่ในซีเกมผมก็เชื่อว่าผลงานเหรียญทองก็จะต้องมีมาเพราะว่า ขณะนี้เรามีนักกีฬาเก่งๆเป็นระดับโลก ในกีฬายิงปืนรณยุทธ์หลายหลายคนด้วยกันนะครับแล้วก็ทั้งวัยหนุ่มๆไปถึงเป็นผู้ใหญ่นะก็อีกครับเป็นกีฬาที่หวังผลงานได้นะครับหวังเหรียญได้หวังจะสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยได้นะก็ต้องขอบคุณทางธนาคารเอ็กซิมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้ให้ความกรุณานะผมเชื่อว่าภายใต้การบริหารของสอง สมาคมเนี้ยผลงานดีๆจะต้องกลับมา
อย่าง EXIM เลยนะคะ32 ล้านบาท 4 ปีกับสองสมาคมค่ะทาง องค์กรเป็นยังไงบ้างคะคาดหวังอะไรบ้างคะ
อันแรกผมว่าสิ่งที่เรามุ่งหวังคือกำลังใจดีๆนะครับให้กับตัวสมาคมเองทีมผู้บริหารสมาคมแล้วก็นักกีฬา คิดว่า seed money 32 ล้านเนี่ยมันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แล้วก็เติมพลังงานบวกๆนะครับในมุมที่ทำให้นักกีฬาเนี่ยสามารถที่จะมีทั้งรายได้นะครับมีค่าเบี้ยเลี้ยง แล้วก็สามารถที่จะฝึกซ้อมพัฒนาตัวเองให้กลายไปเป็นผู้เล่นระดับโลกได้ในเวลาอันสั้นครับ
คือต้องเรียนว่าด้วยโครงการหนึ่งกีฬาหนึ่งรัฐวิสาหกิจนะครับก็ช่วย ทุกสมาคมที่เรียกว่าเป็นสมาคมแห่งประเทศไทยครับแน่นอนครับงบประมาณที่ลงไปแต่ละสมาคมก็ไม่ได้เท่ากันความหวังก็ไม่ได้เท่ากันนะครับเพราะว่าบางสมาคมเพิ่งเกิดบางสมาคมยังเล็กอยู่เลยเพิ่งเกิดมาแล้วแต่เพิ่งหัดเดินก็มีนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะคาดหวังให้เหมือนกันไม่ได้นะครับแต่สำหรับ2กีฬาที่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่กับ Exim เนี่ยผมก็มีความเชื่อมั่นว่าจะสร้างผลงานได้นะครับในโอลิมปิกครั้งหน้าแล้วก็สำหรับทางกีฬายิงปืน รณยุทธ์ไม่ได้อยู่ในโอลิมปิกแต่ก็อยู่ในซีเกมผมก็เชื่อว่าต้องมีเหรียญทองกลับมาให้เชยชมนะครับให้เราได้ภูมิใจครับ
มีความน่าจะเป็นนะครับแล้วก็คิดว่าเราก็อยากที่จะสนับสนุนโครงการดีๆจากทางรัฐบาลในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยการสร้างกำลังใจเนี่ยมันทำได้หลายรูปแบบ แต่ผมคิดว่ารูปแบบนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างกำลังใจแล้วก็สร้าง inspiration อย่างหลาย ๆ สมาคมเนี่ยก็มีสปอนเซอร์อยู่แล้ว เราก็จะมองหาสมาคมที่เขาอาจจะยังไม่มีสปอนเซอร์ที่เป็นตัวหลักนะครับเพื่อเป็นการเติมกำลังใจดีๆ ไปให้พวกเขาเหล่านั้นครับ